เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ เปิดบ้านก่อนเวลาสิบนาที สุขมากเลย ไม่มีอะไรกังวลอะ แฮปปี้ มีความสุข ทีแรกอะกะว่าเอ้ยหลานมาจะได้ไลฟ์สดไหมเออค่ะ ความสุขเฮงๆค่ะเนาะน้องยุพาเนาะแบ่งปันความรักความสุขเฮงๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกของนู่นฟังพูดไหมฟังฝั่งแม่น้ำโขงอะตรงๆเลยค่ะพี่ติ๋วน้องแบบว่า อืม <laughs> ที่น้องบอกไปค่อยว่ากันใช่ไหมแต่ปรากฏว่า รอบบ่ายสองแล้วพี่เจนก็ก็ไหว้เสร็จพอดีไง แล้วพี่เจนก็อ่ะเอานิดนึงเนาะไหนๆเจนก็อีก แล้วพี่เจนก็อีก ที่อยู่บ้านพี่ลำดวนวันนี้ไปบ้านพี่พี่เขาช้าก็นั่นแหละพี่เจนก็ติดไหว้อยู่ ส่งดวงใจดวงที่ห้าค่ะ ขอบคุณมากลวกจิ้มเนาะลมเย็นมากเลยค่ะ คุณวาสนา ลมเย็นเย็นนครปฐมวันนี้ไม่มีฝนค่ะ แต่ก็ลมเย็นเย็นค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแบบว่าแจ่มใสมากเลยค่ะ คุณปันสุขน้อยๆก็สวัสดีพี่ติ๋วปโนลำทักทายจ้า ดีเมื่อเมื่อคืนนี้มีแต่คนชอบเขาเขาบอกว่าทำไมทำไมพี่เจนไม่ไม่ไม่ทำคลิปอะทำคลิปข้าวหลามแล้วให้แบบว่า ให้แบบดังแบบดีค่ะ สวัสดีคุณมารีขำพันดุงนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงรถเสียงรถอะไรพี่โก้สุดแขนก็สวัสดีน้องยุพาหลอดเงินครับ ร้อนครับเสียงเขียดน้อง ใช่พี่ติ๋วฟังสิเราคิดฮอดบ้านเนาะพี่ติ๋วเนาะคิดฮอดบ้าน บ้านพี่ติ๋วก็อยู่นู่นเนาะพี่ติ๋วเป็นคนสองเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ไปค่อยว่ากันใช่ไหม แต่ปรากฏว่า รอบบ่ายสองแล้วพี่เจนก็ก็ไหว้เสร็จพอดีไง แล้วพี่เจนก็อ่ะเอานิดนึงเนาะไหนๆความสุขอะแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตอนเย็นเนาะสี่โมงเย็นอะปรากฏว่าพี่เจนปังแบบว่าแบบหลายๆล้านนะเนาะ <laughs> ปังแบบ อุ้ยไม่ อะไรคะ อะไรคะ อันนี้เร็วมากินนี่เร็ว คุณดีค่ะ สวัสดีคุณมารีขำพันดุงนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงรถ เสียงรถอะไร ทัด เดี๋ยวจะอันนี้ให้ดู พี่ต้องบอกน้องด้วยพรุ่งนี้เฮงเนาะน้องยุพา เดี๋ยวเอาเอามาขึ้นบอกตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นไกลไกลดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะ พี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่หกจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณ มาทักทายตอนเย็นๆวันจันทร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาทักทาย มีลูกๆหลานๆมาเที่ยวหา พี่ติ๋วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกิตค่ะ ป๋าไอเนี่ย ป๋ารันกิตพลาชิต เดือน พี่ ได้ข้าวหลามอยู่เป็นเพื่อน คุยเป็นเพื่อนไม่เหงา อบอุ่นค่ะ พี่โก้สุแขโอ้ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงคิดถึง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่มาลวกจิ้มใช่ไหมน้องนุภา นึ่งเนาะนึ่งแล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะ ไปหั่นบางๆเนาะแล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเหมือนน้ำก็เลยยังมีลมอยู่ บางทีก็มีฝนตกมีลมเย็นๆ คุณวาสนาก็ทักทายคุณมารีนะคะ คุณมารีขำพันดุโอ้ยฮ้อนพี่น้อง ร้อนแต่ว่าเราใส่เสื้อมันเป็นเสื้อไอ้นี่ไง เราก็เลยต้องใส่หาเสื้อเสื้อคลุมมาใส่ ฮ้อนฮ้อน ค่ะ วันนี้นครปฐมไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากที่นครปฐม วันนี้บ้านเขียดน้อง ใช่พี่ติ๋ว ฟังสิเราคิดฮอดบ้านเนาะพี่ติ๋วเนาะ คิดฮอดบ้าน บ้านพี่ติ๋วก็อยู่นู่นเนาะ พี่ติ๋วเป็นคนสองโมงเย็นอ่ะโอเค แล้วลูกชายคนโตก็บอกบอกแม่ว่า วันนี้หยุด หยุดสองวัน เดี๋ยวจะพาพาหลาน พาหลานมาหาคุณก็เลยยังมีลมอยู่ บางทีก็มีฝนตกมีลมเย็นๆ คุณวาสนาก็ทักทายคุณมารีนะคะ คุณมารีขำพันธุ์พี่กาจะไปทำบุญกัน ไปทำบุญที่เมืองกาญกัน ปีนี้ป๋าทำบุญไหมป๋าทำกฐินทำผ้าป่าทำอะไรไหมป๋ารัน เอ ไอ ขอบคุณเมตาขอบคุณเพื่อนทั่วโลกอ่ะ ห้าชั่วโมง <laughs> นั่งไลฟ์สดห้าชั่วโมง เพิ่นก็สิเปิดเฮาข้างเนาะพี่ติ๋ว เมื่อเช้าที่น้องบอกพี่ติ๋วว่าน้องไหว้ใช่ไหม พี่ติ๋วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวาสนาค่ะ พี่ติ๋วปโนรัมสวัสดีจ้าคุณวาสนา <laughs> เสียงรถมากับมาตอนนั้นไลฟ์สด เพิ่นนั่นเปิดเพลงมานำแหมพี่น้องก็เลยได้ปิดเสียงจ้ะ ไปทานอร่อยเนาะ ตรงตรงตรงช่วงตรงเนี้ยเนาะเขาไปทำเลยอะเอาไปยำเหรอหรือทำอะไรอร่อย สุขมากเลยไม่มีอะไรกังวลอะแฮปปี้มีความสุข ทีแรกอะกะว่าเอ้ยหลานมาจะได้ไลฟ์สดไหมเออดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะพี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่หกจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณ เดี๋ยวน้องก็จะลงแล้วสามนาที น้องจะเปิดบ้านถึงแค่ห้าโมงครึ่งเพราะวันนี้น้องมีมีญาติมามามาเที่ยวหา อู้สดชื่นสดชื่นค่ะ นครปฐมร้อนมากพี่ติ๋วนั่นแหละ อย่าแปลก อย่าแปลกขอขอ ขอตรงๆจ้ะ อย่าแปลก นั่นละ กันนั่นพอดีน้องเพิ่นก็ออกพอดี เพิ่นออกพอดีน้องเขาบอกว้ายเป็นตัวหนังสือสีเขียวขึ้นเลยว่าคุณถูกนั่นแหละโอ้ดีใจค่ะพี่น้องเออค่ะวิวด้านหลังสวยมากค่ะสวยมากค่ะ เมื่อกี้นั่นแหละรถอันนี้เพิ่นนั่นว่างหันเพิ่นวิ่งไปบัดนี้เพิ่นวิ่งอันวิ่งกลับมาอีก เพิ่นเปิดเพลงหมอลำ ได้ข้าวหลามอยู่เป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนไม่เหงา อบอุ่นค่ะพี่โก้สุแขน ตรงๆเลยน้องยุพาบ้านเลขที่ที่พี่เจนนั่งอยู่นี่แหละบ้านเลขที่ที่นี่เลย แบบ เต็มๆเลยอ่ะน้องยุพาวันเนี้ยเออคุณมาลี ก็เนาะได้ได้ได้ไปดูหลังบ้านเอา ขอให้ไปถึง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสุข แล้วคิดดูนะถ้าพี่เจนบอกว่าได้ตั้งค่าครบทุกอย่างอะแล้วยิ่งพี่เจนได้เพชรสีชมพูพรุ่งนี้พี่เจนจะมีความสุขขนาดไหนขนาดนี้พี่เจนยังรู้สึกแบบ ดีใจอะมีความ คุณเจนจิลาประโมนตาก็สวัสดีพี่โก้สุดแขนนะคะ คุณเจนจิลาประโมนตาก็สวัสดี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจพี่ติ๋วเขารถเขามานั่นแหมอัน มีหมอลำ <laughs> มีหมอลำมือแรงมีหมอลำเขาก็เลยมานั่นแหมมันก็เลยคนก็เลยค่ะ วันนี้นครปฐมไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากที่นครปฐม วันนี้บ้าน อากาศร้อนนะทุกคนเนาะ อากาศร้อนร้อนนครปฐมวันนี้ร้อนมาก ร้อนร้อนอย่างเงี้ยเผลอๆอีกสองสามวันนี้เนาะฝนจะตกอีก วิวด้านหลังสวยมากสวยมากค่ะไม่เป็นไรค่ะเสียงแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะมันมีเสียงเพลงอ่ะคุณดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะพี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่หกจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ที่เข้ามาทักทายมาส่งกำลังใจขอบคุณทุกหัวใจเลยค่ะ ลวกจิ้ม น่ารักค่ะ อยากได้มาดูแล ใช่ไหมน้องยุพาบางทีเนี่ยพี่เจนอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ ก็ได้ข้าวหลามนี่แหละคุยเป็นเพื่อนไม่เหงา คุณเจนจิลาประมวล